ครับ วันนี้วันที่ 4 ครับ น้อง นอนดีมากครับ สำหรับ ช้างพังไม่ค่อยดื้อครับ ไม่ค่อยซน เหมือนช้างพลายเนาะ ไม่มีบวกครับ สำหรับ ช้างพังเนาะถ้าช้างพลาย นิสัยอาจจะมีบวกบ้าง มีท้าชนบ้าง สำหรับช้างพังก็แบบนี้ครับกินแล้วนอนครับ นอนนี่ไม่ใช่นอนว่าอยู่ ใน <laughs> ใต้ท้องแม่ธรรมดาครับนอนในหลุมครับ หลุมที่แม่เจาะไว้ แม่เขาเจาะไว้เข้าลงไปนอนในหลุม นอนในหลุมนานมากครับเนี่ย น่ารักมากครับ ถ้านอนที่ เนินๆบ้างน้องไม่ค่อยนอนนานครับนอนแป๊บๆครับ พอลงมานอนในหลุม นี่นอนหลับสบายครับ ดูครับ หลุมลึกมากนะ สงสัยอาจจะเหมือนอยู่ในท้องแม่ครับ ดูครับ <laughs> นี่เป็นหลุมนะครับ เหมือน น้องนอนในหลุมเหมือนอาจจะ อยู่ที่คุ้นเคย ที่ออกมาจากท้องแม่นะครับ ดู <laughs> นอนนานครับรอบนี้ พอนอนในหลุมนอนนานมากครับ เป็นที่คุ้นเคยของเขาเหมือนอยู่ในท้องมั้งครับ นี่วันที่ 4เริ่มนอนดีแต่นิสัยของ ช้างพังไม่มี ชนครับไม่มีบวกไม่มีชนครับไม่มีท้าชน ก็นิสัยดีครับ ก็แม่เขาก็นิสัยดีเหมือนกันครับ ก็คิดดูว่า ตอนคลอดเขา คลอดอยู่กับแม่เองเลยควานไม่ได้ช่วยควานไม่ได้เห็น <laughs> คือแบบธรรมชาติเนาะ ปล่อยเขาคลอดแบบธรรมชาติ ไม่ใช่ว่าคลอดธรรมชาติหรอกครับควานไม่รู้จริงๆครับ คิดว่ายังไม่คลอดก็เลยได้ไม่ได้มานอนเฝ้าหรือไม่มานอนดูครับ นี่ก็ อัปเดตวันที่ 4นะ ก็ นอนดีนอนนานมาก ช่วงแรกๆน้องจะ3วันแรก2วันแรกน้องจะไม่นอนครับ อาจจะยืนหลับครับ พอวันที่3ที่4ก็จะเริ่ม นอนนานขึ้นแล้วก็กินเยอะขึ้นกินเยอะขึ้นแล้วก็ถ้าหลังจากนี้สมมติถ้าว่า น้องช้างอายุประมาณ10วัน20วันขึ้น น้องช้างก็จะเริ่ม เริ่มกินแล้วก็เล่นกินเล่น เล่นแล้วถ้าเหนื่อยก็นอนครับ ตอนนี้ยังกินนอนกินนอนอย่างเดียวครับอาจจะเร่งให้โตทัน พี่ๆเขาหรือเปล่านะ ดูครับ น่ารักมากเนาะ แม่เขาแม่เขานิสัยดีมากเลย นิสัยดีมาก ไม่เหมือนน้องช้างพลาย ช้างพลาย จะเล่นช่วงนี้กินเล่นกินเล่นแล้วก็ ค่อยนอนทีหลัง ช่วงแรกๆเนาะแต่ช่วงช้างพัง น้องจะกินนอนกินนอน คอยดู อัปเดตไปสัก4 วันเอ้ย10 วัน15 วันหรือเดือนหนึ่ง น้องจะ ท้าชนหรือท้าบวกหรือเปล่า มาดูกันต่อไปครับ เพราะ แต่ละวันไม่เหมือนกันครับสำหรับน้องช้างเนาะ แต่วันนี้นอนดีมากครับ ไม่ใช่นอนดีมากมาเจอหลุมพอดี ย้ายคอกชอกคอกเก่ามันฝนตกเมื่อวานมันแฉะ น้องนอนดีมากเลยวันนี้ ดูครับ น้ำนม แม่เขาก็ดีครับ อยู่ลงหลุมพอดีครับ ลงหลุมพอดีลงหลุมเหมือนอยู่ในท้องนะคิดว่านะ น่ารักนะครับ แม่แม่ท่านไหน มากอดเดี๋ยวผมจะกอดให้ดูครับ ไม่ต้องมาถึงเดี๋ยวผมจะกอด <laughs> ผมจะกอดลองรอไงกอดรอแม่แม่มาดูครับ รอไอ้กอดรอแม่ FC มาดูครับ ท่านไหนอยากกอดฝากผมกอดได้ครับ <laughs> ดูครับ หลับปุ๋ยครับผม ที่ไหนน้องช้างชอบแบบนี้เองครับไม่ใช่ อยากอยู่ที่เนินๆเนาะ <laughs> ครับสงสัยตอนคลอดอาจจะตกหลุมพอดีนะ <laughs> เด้อครับ ครับผม
ออกอยู่บนมันยางออกแข็งจึ๊บ เราจะแข็งบน ออกยางมาจะแข็งยางครับ
นี่ครับ <laughs> โอ้นอนหลับนานนะครับนาน พอลงหลุมนอนหลับนานมากครับถ้าอยู่ ที่เนินๆหรือที่กว้างๆนอนแป๊บเดียวแป๊บเดียวลุกครับ ดูครับท่านอน สุดยอดครับ ที่ไหนได้น้องชอบแบบนี้ครับ
ทีหลังเรา มันใหญ่
<laughs> ทีหลังเราต้องขุดหลุมใหญ่ๆนะ
ครับ
ให้น้องได้ลงนอนเหมือนอยู่ในท้องน้องแต่อยู่ในท้องแม่ใช่ไหม
เดี๋ยววันไหนที่ทักมา
<laughs> วันนี้ ควันโด่งก็มา สงสัยควันโด่งอยากได้ลูกช้างนะ
เลี้ยงช้างสีดอไม่ได้หรอกครับ
อ๋อควันโด่งเลี้ยงซีดอไม่ได้ลูกใช่ไหม
ครับไม่ได้
<laughs> ดูครับขนาดมีรอบข้างเสียงดังน้องยังนอนเฉยครับ เพราะว่า ได้อยู่ตรงที่ที่ชอบครับเพราะว่า เหมือนอยู่ในท้องเนาะ
ชอบ น่าจะชอบของนี่ครับ
เหมือนน่าจะชอบของนี้อยู่ในท้องก็อาจจะอยู่แบบนี้มั้งครับเนาะ
ใช่ ใช่ครับ
ได้นอนที่แคบๆเนาะ
แต่ เวลาออกมาน่าจะอยู่ในรูปด้วยครับ
ใช่ครับ <laughs> อันนี้ควานไม่รู้นะ
ขบานไม่รู้ครับ
<laughs> ควานไม่ใช่ควาน นอนเฝ้าบ้านนะ เป็นวิถีธรรมชาติเกินครับ
ตอนเช้ารอเจ้าของมาครับ
ตอนเช้าก็มายืนคอยเจ้าของเฉยครับ
<laughs>
ดีอยู่ไม่ว่าลูกช้างใครมาอยู่กับเราใช่ไหม
ใช่ครับ
<laughs> น่ารักมากครับแม่แม่ FC ครับ ถ้า
เงา
ให้แม่แม่ฝาก แม่ FC ทุกท่านหรือท่านผู้ชมทุกท่านเนาะ
ผู้ข้างทาง
อยากดูคลิปดีๆขอ คนละไลค์ครับขอคนละไลค์ เพื่อให้ พ่อควาน มีกำลังใจทำคลิปนะ ให้พ่อควานมีกำลังใจทำคลิปหรือ พ่อควานอาจจะมีกำลังใจไปเกี่ยวหญ้านะ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับ ช่องพลายพรชัยน้องน้ำตาลครับ มี คลิปดีๆคลิปน่ารักให้ชมมากมายครับ
เดี๋ยวอีกหน่อยหนึ่งก็ปล่อยน้องรีบน้ำก็ได้
ครับผมต่อไปก็มี ให้ดูน่ารักมากมายเนาะ ครับผมสวัสดีครับ